สวัสดีค่ะ ช่องปูเป้ พารวยมาแล้วนะคะ วันนี้เป้ก็มีเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะคำเตือนคลิปนี้เป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนให้ทุกคน เล่นการพนันทุกรูปแบบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ เอา <laughs> อุ้ย ก็วันนี้วันที่ 26 เดือน 3 วันที่ 26 มีนา 64 นะคะ เด่นของเราคือ 0 รองคือ 9 นะคะ แต่เราไม่มีตัวเจาะเนาะ มีแค่ตัวเด่นและตัวรองนะคะ ไม่มีตัวเจาะ ก็ขอโทษขออภัยนะคะ วันนี้หวยเราหลุดนะคะเนาะ เอามาเอาใหม่นะคะ พรุ่งนี้เนาะ มาลุ้นกันพรุ่งนี้เนาะ มาลุ้นกันพรุ่งนี้มาดูตัวเจาะของเรา เด่นคือ 1 นะคะ รองคือ 2 นะคะ 1 1 2 1 3 1 1 5 1 8 3 5 3 8 2 5 2 8 นะคะ 1 1 8 7 1 5 6 3 8 วิน 1 2 3 5 8 6 7 ก็ขอให้ทุกคนเล่นอย่างมีสตินะคะ เอาพอประมาณตนเนาะพอหอมปากหอมคอนะคะ อย่าทำให้ติงเดือดร้อนนะคะ ก็ ถ้าไม่เป็นการรบกวนเป้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเนาะแบ่งปันกันนะคะ ก็ พรุ่งนี้เย็นขอให้เป็นวันโชคดีนะคะ ปังๆรับเงินทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ